กรที่ใช้กับ การทำปศุสัตว์แบบนี้ค่อนข้างเยอะไหมคะการตอบรับจากสมาชิกต่างๆเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้เยอะนะคะ เยอะมากๆเพราะว่า ลูกค้ามีออเดอร์แบบต่อเนื่อง
อืม
แบบต่อเนื่องมากเลยเพราะตอนนี้นะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทดลองใช้ก่อนก็แค่ อาจจะสักตัน2ตันนะคะแต่ตอนนี้ปรากฏว่าผลของตัน2ตันน่ะเปลี่ยนแปลงให้เป็น16ตันต่อ1คัน
อ
แล้วยือดขายนะคะตอนนี้เยอะมากค่ะ
ม ค่ะ
แต่ละเจ้านะคะบางเจ้าก็100กว่าตันบางเจ้าก็60ตันคือพี่จะบอกให้เลยว่าไดแคลตอนนี้ยอดต่อเนื่อง
อืม
แล้วทำให้คนที่ทำตลาดเนี่ยก็คือเห็นผลน่ะเราใช้สินค้าดีแล้วก็บอกต่อแล้วก็มีรายได้แล้วสินค้าทำให้สินค้าของพี่เนี่ยอยู่ในตลาดของธุรกิจในบริษัทจอยแอนด์คอยเนี่ยก็2
ค่ะ
ปีแล้วนะ2 ปีเต็มๆแล้วที่ยังอยู่ในบริษัทได้แล้วก็ลูกค้าก็ทวีคูณขึ้น
ค่ะ อืม
นี่คือความสุดยอด
คือผลลัพธ์ที่เขาได้เห็นจากการใช้จริงๆว่ามันดีจริงๆพิสูจน์แล้วด้วยตัวเองนะคะก็เลยทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยปัจจุบันเป็นแบบนี้เลยเป็นกระสอบมีไซส์เดียวเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ มีไซส์เดียวค่ะ
ค่ะมีไซส์นี้นะ1กระสอบแบบนี้มีจำหน่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างคะสำหรับคนที่สนใจ
สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ไดแคลเนี่ยกระสอบอย่างนี้นะคะ25กิโลนะคะราคา ขายปลีกก็อยู่ที่250นะ
ค่ะ
ราคาสมาชิกก็อยู่ที่220นะคะแล้วก็ยังมีคะแนนคืนอีก50คะแนน
นี่ได้ PV ได้คะแนนด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นธาตุแคลเซียมธาตุอาหารนะคะคุณภาพสูงจากธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ของคุณด้วยเนี่ยนะคะกับไดแคลค่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แนะนำกันในช่วงนี้ก่อนนะคะช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวดีๆให้รอติดตามพลาดไม่ได้พักสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะบริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เรามีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริง ๆนะคะ มาร่วมยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ไดแคลเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้เขายังไงบ้าง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ช่วยเกษตรกรได้จริง ๆ นะคะ วันนี้อยู่กับทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ คุณจิรศักดิ์และคุณจินดาแซ่ตันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทั้งสองท่านเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราครับ
ชาวเชิงเทราอยู่แถวไหนเอ่ย
ในแปดริ้วเข้าไปหน่อย
แถวปัดริ้วนะคนแถวนั้นต้องรู้จักเข้าไปนิดนึงเนาะ
อยู่ใกล้ อ่า
ค่ะทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเลี้ยงกุ้งอยู่ค่ะที่บ้านเลี้ยงกุ้งอยู่ประมาณ3บ่อเนื้อที่ประมาณ17ไร่ค่ะ
โอ้ก็ทำบ่อกุ้งอยู่เลย
ค่ะ
ทำมานานหรือยังคะบ่อกุ้งเลี้ยงเนี่ย
นานแล้วค่ะเลี้ยงมาหลายปีมาก
ประมาณสัก
ประมาณเกือบ10ปีแล้วค่ะ
เกือบ10 ปีทั้งคู่เลยช่วยกันสามีภรรยาเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วแสดงว่าก่อนหน้านั้นที่เลี้ยงมาเนี่ยปกติแล้วบ่อกุ้งเขาจะต้องแบบดูแลยังไงมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เราแบบมักจะเจอก่อนหน้านี้ค่ะ
คือว่าอันดับแรกเลยนะคะกุ้งเนี่ยจะตัวจะขาวขุ่นค่ะ แล้วก็ เป็นขี้ขาว
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ค่ะที่จะเป็นอ่ะคือ 2อย่างนี้
อื มค่ะ
แล้วก็ลูกกุ้งอ่ะโตไม่สม่ำเสมอ
อืมมันไม่ค่อยไซส์แบบพอยกขึ้นมามันไม่ค่อยเท่ากันอาจจะไม่สม่ำเสมอ
อ่า มันแตกไซส์
อ๋อ แบบนี้เราคำนวณได้มาถามแบบว่าถ้าเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงบ่อกุ้งอยู่แล้วอาจจะพอนึกออกนะแต่คนที่ไม่ได้เลี้ยงเลยสมมติเขาลงทุนไปแค่นี้ใส่กุ้งลงไปเนี่ยเราพอจะกะได้ไหมว่าเราจะได้กุ้งเท่าไหร่มีกุ้งรอดออกมาเท่าไหร่ผลกำไรที่จะได้อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
ค่ะ อ๋อมันกะยากค่ะ เราต้องดูว่าการกินอาหารของกุ้งรุ่นเนี้ยมันกินอาหารมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็เราก็มาคำนวณดูว่าเราจะให้มันแค่ไหนแล้วก็อย่างปูนที่ใช้อยู่เนี่ยเราก็ดูอัตราการกินอาหารถ้าสมมติว่ากุ้งกินอาหาร20โลเราก็จะใช้ปูนตัวเนี้ยประมาณ1กระสอบ
อื
เราจะใส่ประมาณ2วันหรือ3วันใส่ทีนึง
ม ค่ะ
อ่า
ก็คือต้องกะเอาด้วยดูด้วย
อ่า
มันต้องดูเลี้ยงดูกันแบบว่าละเอียดขนาดไหนกุ้งเนี่ยค่ะมันแบบว่าต้องดูเป็นระยะระยะมีช่วงอาการ
ก็ มันก็แล้วแต่ถ้าฟาร์มใหญ่ๆเขาก็จะมีลูกน้องแต่อย่างเราเนี่ยทำกันเอง
ค่ะ ดูแลลงมือด้วยตัวเองเลย่ค่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่เตรียมบ่อเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช ค่ะ
ค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ออกมาสามารถที่จะส่งขายได้
ก็มันอยู่ที่กุ้งถ้าสมมติว่ากุ้งโตเร็วเนี่ยเราก็จะจับได้เร็วมันก็อาจจะอยู่ประมาณ2เดือนกว่าๆถ้ากุ้งมันแบบว่าโตช้าลดไซส์ช้าก็ประมาณ3เดือน
อืมค่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเจอไดแคลเนี่ยปัญหาทั่วไปที่เจออยู่กับกุ้งที่บอกว่ามีขี้ขาวมีอะไรแบบนี้ไซส์ไม่ค่อยเท่ากัน
อ่า อืม อืม
นะคะแล้วยังไงคะแก้ปัญหายังไงกว่าที่จะมาเจอไดแคลเนี่ยค่ะ
ก็คือว่าส่วนมากก็จะมีเซลล์ค่ะเข้ามาแนะนำใช้ตัวนี้นะแร่ธาตุตัวนี้ใช้กินอาหารแบบนี้ก็จะโตดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่
แล้วก็มีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์
อ่าพอดี
บ้างไหมคะ
พอดีช่วงไฟเนี้ยพอดีมารู้จักตัวเนี้ยค่ะก็เลยมาลองทดลองใช้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มปล่อยเลย
ก็เริ่มใช้เลยพอมีคนมาแนะนำ
เริ่มใช้แต่ว่าใช้ตัวปูนไดแคลอย่างเดียว
ได้แค่อย่างเดียวเลยค่ะใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ ใช้ยังไง
อันนี้คือผสมตั้งแต่ตอนแรกเลยหรือเปล่าคะหว่านลงไปเลยตั้งแต่เริ่มแรก
อ๋อ เราปูพื้นก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็มาใช้ตอนทำน้ำเสร็จแล้วเราก็มาช่วงปล่อยแล้วก็ช่วงเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อมันสามารถใช้ได้หลายขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราจะได้เห็นชัดๆตั้งแต่ปูพื้นบ่อกุ้งเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเริ่มเลี้ยงตอนนี้ใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มใช้จนถึงตอนนี้นี่นานหรือยังคะประมาณสัก
อ๋อเพิ่งจะใช้ไปกับกุ้งรุ่นเนี้ยชุดเนี้ยชุดเดียวค่ะ
กำลังรออยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสักเท่าไหร่กี่เดือนยังไงถึงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม ก็คือที่ใช้อยู่นะตอนเนี้ยคือรุ่นเนี้ยก็คือ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือใช้ไปแล้วหนึ่งรุ่น
ค่ะ
แต่มันเป็นรุ่นแรก
แล้วความเปลี่ยนแปลงที่ได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็กุ้งตัวสวยขึ้น
อืม
น้ำสีสวยขึ้น อ่า แล้วก็จากที่เป็นตะคริวขาวขุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่มี
อืมค่ะเห็นผลผลิตที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะตัวไซส์ความสม่ำเสมอน้ำหนักที่ได้หรือยังไงเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้มันหลายตัวที่ว่าควบคุมอยู่ก็คืออาหารก็ควบคุมอยู่อ่าส่วนปูนเนี่ยเราเอาใส่คือช่วยเรื่องสีน้ำตัวไม่หงิกแล้วก็ลดไซส์
อืม
อ่า ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราต้องแบบค่อยๆไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆปรับดูต้องดูใช้ระยะเวลาอย่างต่อเนื่องอาจจะต้องดูผลจากรุ่นใหม่ๆนี้ด้วย
ใช่ อ่า
นะคะแต่ว่าโดยสรุปแล้วความรู้สึกที่พอมาใช้ไดแคลแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์นี้
ก็คือประหยัดลดต้นทุนแล้วก็กุ้งตัวสวยขึ้น
ประหยัดด้วย
ค่ะ
จากเดิมเหรอคะ
ค่ะประวัติจากเดิม
มันประหยัดจากเดิมยังไงถึงแบบช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนเราได้
เพราะตอนก่อนทีแรกมันใช้อยู่หลายตัว
ค่ะ
มันก็เลยสิ้นเปลือง
ประกอบกันต้องเอาตัวนู้นตัวนี้มาแก้กันอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ก็ลองใช้เรื่อยไป แต่พอมาใช้ตัวนี้มันก็เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช้ตัวเดียว
ค่ะ จบเลยตัวเดียวจบบางทีแบบว่าพอเป็นโรคอันนี้ไม่สบายอย่างนั้นมีกลิ่นก็ต้องไปหาทางแก้กันไป ค่ะและอันนี้เห็นเขาบอกว่ามาจากธรรมชาติ
ค่ะ
ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัย
ค่ะปกติแล้วเลี้ยงบ่อกุ้งอยู่เนี่ยเขามีการแบบผสมหรือมีอันตรายไหมแบบผู้บริโภคจะกินไปเนี่ยบางคนบอกว่ากลัวปนเปื้อนกลัวใช้เคมีแบบนี้ปกติใช้อยู่นี่มีบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้ที่บ้านส่วนมากจะแบบจะเน้นเรื่องพวกเนี้ยค่ะให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่า
จะได้ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยเพราะว่าตัวเองก็คือทำอยู่คุกคีอยู่ทำเองอะไรเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้คนที่แบบว่าซื้อไปบริโภคเนี่ยได้บริโภคผลิตภัณฑ์ดีๆผลผลิตก็ออกมาดีด้วยและความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเห็นถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้ววันนี้ก็คือมาใช้เองโดยตรงมีความมั่นใจได้ข่าวว่าทั้งสองท่านนี่สมัครสมาชิกแล้ว
ค่ะ
ได้ซื้อในราคาพิเศษหรือได้ต่อยอดเป็นธุรกิจยังไงบ้างหรือยังคะ
อ๋อยังค่ะ
ซื้อไปลองใช้เองเฉย
ซื้อไปลองใช้เองค่ะ
พิสูจน์ก่อน
พิสูจน์ก่อน
เอาล่ะนะคะหลังจากการพิสูจน์นี้ใช้ไปแล้วนะเดี๋ยวในล็อตต่อๆไปถ้าดีขึ้นนะคะมีบอกข้างๆหรือมีใครมาถามแนะนำบอกต่อเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดรายได้ได้เช่นเดียวกันด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ให้ทั้งสองท่านยืนยันกับคุณผู้ชมละกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไดแคลใช้ไปแล้วความเปลี่ยนแปลงที่เห็นแล้วก็อยากให้เชิญชวนให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะเลี้ยงบ่อกุ้งเหมือนเราหรือว่าเลี้ยงทำบ่อปลาบ่อกบอย่างอื่นอยู่เนี่ยได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ไดแคลเหมือนกันฝากเชิญชวนด้วยเชิญค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าตัวไดแคลนะคะก็จะช่วยเรื่องประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอันเนี้ยคือหลักสำคัญใหญ่ๆให้ทุกคนมาลองใช้ดูว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องกุ้งขี้ขาวเป็นตะคริวตัวขาวขุ่นไม่แล้วไซส์ลำบากก็ลองตัวนี้ดูค่ะ
พิสูจน์มาแล้วรู้สึกถูกใจ
ๆดีครับ
ดีมากเลยนะคะเอาล่ะก็เป็นอีกคำยืนยันจากผู้ใช้จริงทั้งสองท่านค่ะคุณจิรศักดิ์และคุณจินดาแซ่ตันค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจในผลิตภัณฑ์ไดแคลนะคะแล้วก็อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเรานะคะจะโทรสั่งผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากว่าจะซื้อใช้เองแล้วเห็นผลชัดๆอย่างพี่ทั้งสองคนวันนี้มาร่วมยืนยันแล้วนะคะคุณก็ยังสามารถต่อยอดแล้วก็เกิดธุรกิจสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center หรือว่าดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของเรานะคะ www.coin.co.th และ www.world-jc.com ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เอาใจเกษตรกรเหมือนเดิม พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้เราทั้ง 3 คนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ